สวัสดีค่ะ เจอกับแม่ฟ้าพยากรณ์ค่ะนะคะมาสเตอร์ฟ้าแปดแปดแปดค่ะนะคะ เราก็จะมาทำนายทายทักดวงชะตากันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะทำโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ วันนี้จะมาพูดกันถึงชาวลัคนาราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เราจะมาพูดกันเรื่องดวงชะตาโดยรวมก่อนนะคะเอ่อเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่จะมีเรื่องยุ่งๆหลายอย่างเข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนไปแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีภาระมีความที่จะต้องรับผิดชอบนะคะ โชคดวงของชาวราศีเมษนะคะ บอกได้เลยว่าจะมีความวุ่นวายซื้อหวยก็คือเฉียดค่ะนะคะ ดวงดาวแบบนี้จะส่งผลกับคนที่ตกงานอยู่นะคะ เดือนนี้นะคะจะมีงานเข้ามาค่ะนะคะ จะโชคดีเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ สมัครงานใหม่ได้ธุรกิจใหม่นะคะสำหรับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษค่ะนะคะ หรือถ้าอยากจะทำอยากจะจัดการสิ่งใดเราชาวราศีเมษนะคะ ก็จะทำให้ผ่านพ้นไปได้ในสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะคะ สำหรับเรื่องการเงินการทองนะคะ ในเดือนนี้ถือว่าเป็นราศีที่หาเงินได้นะคะ ได้เงินคล่องนะคะ ความวุ่นวายทางด้านการเงินนะคะจะลดน้อยลงนะคะ เพราะว่าจะมีเงินเข้ามาหมุนในกระแสนะคะ เดือนนี้เป็นจังหวะการเงินที่ค่อนข้างดีหารายได้นะคะ มีรายได้พิเศษและที่สำคัญฝันแม่นค่ะ ชาวราศีเมษมีสิทธิ์ถูกหวยรวยเบอร์ค่ะนะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ค่ะนะคะ เป็นนิมิตหมายอันดีนะคะ แต่มาพูดถึงเรื่องความรักนะคะ ต้องบอกเลยว่าดวงดาวยังไม่นิ่งนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ดูเหมือนว่าสองสามวันดีสี่วันไข้เกี่ยวกับเรื่องดวงของความรักนะคะ แต่ก็ไม่ได้เสียไปซะเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ เรียกว่าเป็นจังหวะที่จะได้เริ่มต้นเกี่ยวกับความรักใหม่ๆนะคะ แล้วก็เรื่องของสุขภาพนะคะ ขอฝากเตือนหน่อยละกันนะคะ อาจจะมีเรื่องของการปวดท้องเฉียบพลันนะคะ อาหารเป็นพิษนะคะ โรคเครียดลงกระเพาะนะคะ โอเคค่ะนะคะ หลังจากทำนายดวงดาวไปแล้วเราก็จะมาปรับไพ่ให้กับชาวราศีเมษนะคะ ว่าชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรนะคะนะคะ ใช้ไพ่ยิปซีประกอบนะคะ โอเคค่ะนะคะตนุ กระดุมพระ สหัชชะ พันธุบุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ วินาศนะนะคะ โอเค ได้ สิบสอง ใบแล้วนะคะ ไพ่ขึ้นมาค่อนข้างสวยนะคะ ไพ่ใบแรกบอกได้เลยค่ะนะคะ หน้าที่การงานจะมีเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะนะคะ ไพ่ไม้งานขึ้นมาพรึบเลยค่ะนะคะ ตนุนะคะ ตนจะชนเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ อุปสรรคปัญหานะคะ พอมีนะคะ แต่ว่าไพ่กลับหัวมานะคะ ก็ไม่หนักหนาสากันอะไรนะคะ กระดุมพระนะคะ การเงินจะได้จะได้มาซึ่งเงินทองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ ชีวิตนะคะตนุกดุมภาสาชะพันธุนะคะ เรื่องเกี่ยวกับญาตินะคะ จะมีอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางนะคะ สมมุติว่าจะไปกันหลายๆคนเนี่ยนะคะครอบครัวคนในครอบครัวนี่จะทำให้สะดุดปัญหาได้นะคะ พันธุนะคะจะมีคนไม่สบายคนในบ้านนะคะ บุตตะจะนำมาซึ่งโชคลาภวาสนาได้เงินได้ทองนะคะอลินะคะบอกได้เลยว่าคนรักคู่ครองนั่นแหละเป็นอลิกับตนนะคะ อาจจะคุยกับแฟนไม่รู้เรื่องนะคะ ปัญหาทางด้านสุขภาพพอมีบ้างนะคะ แต่ไพ่บทสรุปแล้วของชักลัคนาราศีเมษนะคะ ก็จะเป็นนิมิตหมายอันดีว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีเมษค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ เป็นการดูออนไลน์นะคะ ค่าครู ห้าร้อยเก้าสิบแปด บาทค่ะนะคะ ดูโหราศาสตร์ไทยจีนพม่าและจับไพ่ยิปซีให้นะคะ แล้วก็เช็คชื่อให้นะคะ เช็คเบอร์มือถือให้นะคะ ว่าเป็นมงคลกับตนหรือไม่อย่างไรนะคะ มาสเตอร์ฟ้า แปดแปดแปด ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ไปเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ